สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการเตรียมข้อมูลนักเรียน ก่อนขึ้นระบบ RMS นะครับผม หลังจากที่เราได้ทำงานทะเบียนแล้วเรื่องของการปรับสภาพนักเรียน การเลื่อนชั้น การกำหนด field หลักสูตรปี 45 ให้นักเรียนรหัส 56 นะครับผม โดยเริ่มจากเมนูไฟล์นะครับ ไปที่เมนูที่เขียนว่าโปรแกรมรายงานข้อมูลรายบุคคลนะครับผม หลังจากนั้นไปเลือกคลิกปุ่ม ที่เขียนว่ารายงานข้อมูลประจำปีนะครับผม บรรทัดด้านบนก็จะเป็นชื่อสถานศึกษาของเราที่ใช้งานโปรแกรมนี้นะครับ จากนั้นเลือกปีการศึกษาเป็น 2558 เลือกงวดที่ 3 คลิก ตรงนี้เลือกทั้งหมด จะเห็นว่าบรรทัดที่ 3 โปรแกรมจะทำการสร้างออโต้คือภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2558 ส่วนบรรทัดที่ 4 ให้เราเลือกกำลังศึกษานะครับ หลังจากนั้นกดโอเค ให้ตอบว่าใช่ ถ้ามีปัญหาโปรแกรมจะแสดงตัวรายงานมาระบุว่ามีปัญหาข้อมูลไม่ครบเพราะสาเหตุอะไรนะครับ จากตอนนี้โปรแกรมของผมที่ได้ทำการตรวจสอบข้อมูลชายหญิง เรียบร้อยแล้วไม่มี error ขึ้นมาแสดงนะครับ หลังจากนั้นให้เราคลิกตรวจสอบข้อมูล เมนูทั้งหมดนี้โปรแกรมจะช่วยเราตรวจสอบนะครับผม โดยคลิกเริ่มที่ปุ่มแรกการตรวจสอบรหัสประจำตัวบัตรประชาชนซ้ำนะครับผม ถ้ามี Error โปรแกรมจะแสดงรายงานขึ้นมานะครับผม เราจะต้องไปแก้ก่อนนะครับผม จากตรงนี้ไม่มีปัญหาเรื่องรหัสบัตรประชาชนซ้ำนะครับผม ก็คลิกไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับผม ถ้ามีปัญหา รายงานขึ้นมาเราต้องไปแก้ตรงจุดที่รายงานนั้นฟ้องก่อนแล้วจึงมารันใหม่นะครับผม เช่นรายงานนี้ แสดงเรื่องของการใส่ข้อมูลรายได้บิดามารดาผู้ปกครองไม่ถูกต้องนะครับผม จากตรงนี้เรื่องของรายได้บิดามารดาผู้ปกครองเราไม่จำเป็นจะต้องแสดง เราก็ปิดไปนะครับผม แล้วคลิกต่อไปจนจบนะครับผม แล้วก็จบการทำงาน หลังจากโปรแกรมได้ตรวจสอบข้อมูลในเบื้องต้นแล้ว เราก็มาที่ปุ่มคัดลอกข้อมูลนะครับผม เพื่อเตรียม Export ข้อมูล เตรียมส่งไปให้ RMS นะครับผม ให้คลิกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นให้เลือกแหล่งเก็บข้อมูลว่าเราจะเก็บข้อมูลเอาไว้ที่ไหน ปัจจุบันนี้ผมเลือกเป็นไดรฟ์ C โฟลเดอร์ PTB 2011 sub folder ชื่อว่า export_data นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็คลิกปุ่ม select นะครับ โปรแกรมก็จะทำการคัดลอกข้อมูล ไฟล์ของข้อมูลนักเรียนให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปดูว่าโปรแกรมนำเก็บไว้ที่ตรงไหนจากที่เราได้กำหนดไว้นะครับผม ก็ทุกท่านก็เข้าไปที่ไดรฟ์ C นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ PTB 2011 จากนั้นไปโฟลเดอร์ export_data นะครับผม จะพบว่าข้อมูลโปรแกรมได้ Export ออกมาแล้ว 3 ไฟล์นะครับผม เพื่อเตรียมที่จะขึ้นระบบ RMS นะครับผม ตรงนี้เราก็ได้ข้อมูลแล้ว ผมก็ขอจบการสอนเรื่องการเตรียมข้อมูลของนักเรียนขึ้นระบบ RMS นะครับผม ขอบคุณครับ